สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราสองคนนะครับกับช่อง
MakabMek
เออ <laughs> วันนี้ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะมาทำคลิปแรกของปีนั่นเองครับซึ่งเป็นคลิปแรกของช่องถูกไหม
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราก็จะพาไปไหนคะน้องเมฆ
อ่า ไปหาอะไรกินอร่อยๆที่ท่าวังหลังครับแล้วก็จะไปทำบุญปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานี่เองนะครับ
ถ้างั้นก็พี่ว่าน่าจะได้เวลาแล้วนะคะ
เออเริ่ม
แล้วก็ไปกันเลยค่ะ
เริ่ม เพราะระดับแรกก่อนที่จะข้ามนะครับเราก็ต้องมีการจ่ายค่าเรือข้ามฟากถูกไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ย เรือไปแล้วเรือไปแล้ว
ต้อง รอเรือรอบต่อไปนะคะ
เออ วางจ่ายตังค์เองก่อน
สามคนค่ะ
สามคนนะครับก็ตกอยู่คนละสามบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับ มาเลยจ่ายแล้ว ทุกคนและช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับเราไปไหนก็ต้องพกแมสแล้วก็ พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพื่อจะเป็นการป้องกันและ safety เราได้อีกครั้ง
นี้เรือก็มาแล้วนะคะแล้วก็จะขึ้นเรือข้ามฟากไปท่าวังหลัง
วังหลังนะครับอยู่แค่เอื้อมมือนะครับ ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ท่าวังหลังนั่นเองครับวันนี้เราจะไปหาร้านในตำนานนะครับคือร้านที่ทุกคนกล่าวขานว่าซูชิอร่อยมากใช่ไหม
ใช
วันนี้เราต้องไปลองกันนะ
่ ต้องไปลอง
เออ
มันเป็นร้านอะไรนะที่ตามมาเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ติดตามค่ะ
ร้อนมาก อ๋อนั่งรอก่อนนะครับ
ก็นั่ง
สองห้าค่ะ
หน้าแตกหน้าแตกคนไหนวะกี่คนครับสามครับ เหมือนโดนลากไปกลางเตียงก็ตบหน้า หน้าแตกหน้าแตก
สองเจ็ดค่ะ
โอ้กว่าจะได้โทรนะครับ คือ รอนานมาก ลากขึ้นแล้ว พี่เชอร์ไม่กดน้ำให้ตัวเองอ่ะ ก่อนกินซูชิขอท่ากินซูชิ
ซูชิยังยังมีแล้วจะกินยังไงล่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว ไวเหมือนโกหก
หน้าก็ลงเนี่ยหน้าก็ลง
ต้องหมดป่ะพี่โอ้โหไม่หมดเลยอะโอ้โห
น่าสิปากมันเล็กอะ
<laughs> เดี๋ยวดูคนปากใหญ่ เดี๋ยวจะวองให้ดูว่าของจริงเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ย ทุเรศมาก
ไหนวองด้วย
หมดคำไหมครับหมดคำไหมครับคำนี้โอ้
ทุกคนครับแล้วตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัดครับเราจะไปปล่อยปลากันนะครับไป ทุกคนครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่วัดระฆังนั่นเองนะครับ ปาพิเชอร์เดี๋ยวเราจะเริ่ม
เริ่มไปปล่อยปลากันเลยนะคะ
อ่าไป
ไปค่ะ
แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาไปซื้อปลากันที่ไหนนะเดี๋ยวเขาไปซื้อปลากันที่ไหนนะ
เราไม่ซื้อปลาเราให้อาหารปลาแทนแล้วกันนะคะ
อ๋อโอเคไหนทุกคนครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวครับก็แนะนำให้พกแมสแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าทุกคนที่มาเที่ยวเขาจะใส่แมสกันทุกคนเลยนะครับ โอเคเริ่มปล่อยเลยเนาะโอเค มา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 ปล่อยเลยดีกว่า
เราจะแข่งไงเนาะ
ไปนะ
เราจะเก็บเก็บเราไว้เนี่ย
อ่าไปกันไปกัน
ต้องไปตรงนู้นสิ
หนึ่งสองสาม วันนี้นะครับก็ได้แบบ ทำบุญปล่อยปลาก็สบายใจไหมสบายใจขึ้นไหม
สบายใจมาก
อ่าโอเค ก็จะบอกว่าสำหรับ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสำเร็จนะคะคิดใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
อ่า สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ
สำหรับคลิปแรกนี้นะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็แนะนำแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
อ่า สวัสดีครับ